โอ้โหเจอเลยครับ
ขึ้นมาบนสังเวียนนี่ต้องร้อนฉ่ำร้อนฉ่าเลยครับกายดูเนื้อตัวครับโอ้โหดูครับ ไม่แปลกครับที่แฟนๆติดกันงอมแงมครับมีทุกเพศทุกโอ้
โอ้โห
ยนักสู้วิญญาณเพชฌฆาตของเรซ่านะครับ ดูครับหวดครับล่างขึ้นบนเป๋อีกแล้วครับ ดูแล้วลำบากแล้วครับทางด้านของราศีสิงห์เอาจะไหวหรือเปล่าครับอีก10 วินาที โอ้โหดูครับชีวิตตกขีดแดงครับดูแล้วรอดยากครับดู
ต้องเอาใจช่วยนะครับโอ้โหมาเลยครับแข้งขวาของเลซ่า
โอ้โห ดึงนี่ครับที่นี่คือกีฬาล้วนๆครับไม่มีเกมการพนัน จ่ายบ้างแล้วนักสู้จากสกลนคร ของฝากจากสกลซ้ายอย่าหยุดนะครับซ้ายอย่าหยุดอ้าวแตกครับอ้า
โอ้โหเจอซ้ายครับ
ว คว่ำหน้าไปแล้วครับ ดูแล้วไม่น่าจะลุกแล้วครับยาวเหยียดเกียรติบรรจงเลยนะครับ
นะครับโดนตรงไหนครับกำลังแรงมาเลยทีเดียวครับราศีสิงห์ครับ
นี่ครับโดนท้องนี่เป่าปากครับคุณมารุตครับ
จิ้มลำตัวครับโอ้โหแล้วดูขึ้นบนตัดล่างเรียกว่ามาแบบครบสูตรครบองค์เลยครับ แล้วมาดูช็อต Knockout นะครับ โอ้โห้
โอ ยนี่ครับ ปลายคางพอดีครับดูหลายๆมุมครับ ลำตัว โอ้โห หมดพอดีนะครับ
หมัดซ้ายครับ
ตัวแข็งตั้งแต่โดนลำตัวแล้วแหละครับมีปัญหาตั้งแต่ต่อยท้องนี่ครับ แล้วโดนครับแม่ ซ้ายล้วนๆนะครับรายนี้เอาครับต่างคนต่างหันหน้าเข้าหากันอย่าไปแลกหมัดนะครับ
โอ้โห
อุ้ยไม่ต้อง
ทางด้านรุ่งราวี
โอ้ยแม่เหมือนเตะตอหม้อเลยครับดูครับเตะปิ๊แม่แล้วแกแทททูทั้งเอ้ย้นี่ครับว่าแล้วครับโดนฮุกซ้ายครับ
โอ ย
พลาดจนได้ครับโอ้โห
โอ้เดินหน้าเข้าขย่ำเลยครับตอนนี้โอลิเวอร์ นอกจากหมัดแล้วแกมีศอกเอาแม่เจอเข้าไปเหมือนกันครับ
อ้า วหล่นเหมือนกันครับยักษ์ใหญ่จากสวีเดนหลับทั้งยืนโอ้โห สุดยอดครับรุ่งราวี ดูมุมจากมุมด้านหลังนะครับ ปังเข้าไปครับโอ้โหคลอสเวียงมาจากด้านข้างครับ ดูครับดูไม่ทันจริงๆครับจังหวะเข้าไปรัวๆนี่จะสับศอกซ้ายครับกะจะเสี่ยงแล้วนะครับ เพราะว่าตัวเองนั้นพลาดโดนนับครับ โอ้
โอ้
ยหมัดขวาครับ โอ้
โอ้ย
ยหมัดขวาครับ ขวาครับพี่น้อง อ้าวดูอีกทีครับ แม่ ซ้ายแข้ง โอ้เป็นมวยถนัดซ้ายแต่น็อกด้วยหมัดขวาครับชัดเจนครับมุมนี้